ดาวเทียมลุงตู่มาแล้วจ้า ทันสมัยเกินต้านกับ THEOS 2A ดาวเทียมฝีมือคนไทยในยุครัฐบาลลุงตู่ที่พร้อมจะทะยานขึ้นอวกาศแล้วจ้า ตั้งแต่ปี 2560 ค่ะ รัฐบาลลุงตู่ได้มีโครงการสร้างดาวเทียม THEOS 2 ซึ่งภายใต้โครงการนี้นะคะ ก็จะมีดาวเทียมสำรวจโลกทั้งหมด 2 ดวงด้วยกันได้แก่ THEOS 2 และ THEOS 2A ค่ะ โดยดาวเทียม THEOS 2A นี้ถือเป็นดาวเทียมสำรวจดวงแรกของไทยที่มีการพัฒนาออกแบบโดยฝีมือคนไทยในระดับ Industrial Grade ร่วมกับองค์กรต่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีอวกาศ ซึ่งขณะนี้ค่ะ โครงการ THEOS 2 ถือว่าเป็นการส่งดาวเทียมแบบ High Resolution ที่มีขนาดภาพถ่าย 50 เซนติเมตร ครั้งแรกของประเทศไทย แล้วยังเป็นดาวเทียมระดับปฏิบัติการในรอบ 15 ปี หลังจากที่ไทยค่ะ เคยส่งดาวเทียมขึ้นอวกาศไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2551 ที่เรียกว่าดาวเทียมไทยโชตสำหรับ THEOS 2 นี้นะคะ ก็ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้เป็นระยะเวลา 10 ปี เรียกว่ามีอายุใช้งานถึงปี 76 เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในส่วนของดาวเทียม THEOS 2A ที่วิศวกรไทยร่วมผลิตนั้น ก็จะเป็นดาวเทียมที่มีน้ำหนัก 100 กิโลกรัม สามารถที่จะบันทึกภาพที่มีรายละเอียดประมาณ 1 เมตรต่อพิกเซล ใช้เวลาโคจรรอบโลกวันละ 13-14 รอบ และผ่านประเทศไทย 3-4 รอบต่อวันเลยค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ค่ะ ดาวเทียม THEOS 2 ที่ถือว่าเป็นดาวเทียมดวงหลัก จะถูกส่งขึ้นสู่อวกาศในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมปี 66 นี้แหละค่ะ ซึ่งจะปล่อยสู่อวกาศ ณฐานปล่อยจรวดของ French Guiana ในทวีปอเมริกาใต้ ส่วนดาวเทียมดวงเล็ก THEOS 2A ที่มีกำหนดการจะนำขึ้นสู่อวกาศในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 66 นี้เช่นกันค่ะ ณฐานปล่อยจรวด ภายใต้ศูนย์อวกาศสาธิต ทาวัน เมืองศรีหริโคตา ประเทศอินเดียค่ะ ที่น่าสนใจค่ะ คือภารกิจดาวเทียมมี 6 ด้านด้วยกัน 1. ด้านเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร 2. ด้านบริหารจัดการน้ำแบบองค์รวม 3. ด้านการจัดการภัยพิบัติ 4. ด้านทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศ 5. ด้านการวางแผนและพัฒนาเขตเมือง 6. ด้านความมั่นคง ในอนาคตอันใกล้นี้ ลุงตู่ค่ะ เชื่อว่าการวางรากฐานที่ดีไว้ คนไทยจะสร้างดาวเทียมดวงใหม่ได้ โดยฝีมือของคนไทย 100% ในนาม THEOS 3 ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะความสงบ ความมั่นคง ไม่มีคอร์รัปชันทำให้รัฐบาลลุงตู่สามารถที่จะผลักดันการพัฒนาได้หลายด้าน เช่นการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศนี้ ทั้งหมดก็เพื่อการแข่งขันในโลกสมัยใหม่ เพื่อความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ และเพื่อลูกหลานคนไทยทุกคน ขอบคุณทุกฝ่าย ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางมากับลุงตู่ ขอบคุณลุงตู่ที่นำพาประเทศไทย ให้ไม่อายใครในโลกค่ะ
กับจะมีห่วงใยมาให้เธอ หากเจ็บป่วยเวียนหัว มีมือคอยแต่ตัว อยากจะให้เธอหายดี